เฮ้ยหลังจากที่ข้าได้เกิดใหม่ ระดับการฝึกตนของข้าก็ลดลงไปเหลือขั้นสองชะตา ชะตาวิญญาณของข้าก็คงจะไม่เสถียรไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถวางชะตาวิญญาณหรือว่าออกไปยังโลกภายนอกได้ในช่วงระยะเวลานี้ ขั้นแรกข้าคงต้องทำให้การฝึกตนของข้าเสถียรก่อนสินะ อย่างไรก็ตามชะตาวิญญาณของข้ามันออกจะแปลกๆไปสักหน่อย เมื่อระดับการบ่มเพาะลดลงจากสามชะตาไปสองชะตา ชะตาวิญญาณก็ควรจะหายไป แต่ว่าชะตาวิญญาณสีเหลืองของข้ามันก็ยังคงอยู่ มันแค่อ่อนแอลงไปมากกว่าชะตาวิญญาณดวงอื่น ดูเหมือนว่าข้าคงสามารถฝึกตนให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ในเร็ววัน ช่างมันเถอะ หลังจากที่ข้าได้เผชิญหน้ากับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตนี้ การเดินทางครั้งนี้ก็ได้ให้ประโยชน์กับข้ามาก แม้ว่าข้าจะตายไปครั้งหนึ่งมันก็ยังคุ้มค่าอยู่ ข้าได้รับรากวิญญาณจากสาเทพระดับกลาง ข้าเลยอยากรู้จริงๆ ในภาพวาดแม่น้ำและหุบเขาหมื่นลี้ มันจะสามารถผลิตหินวิญญาณได้มากมายขนาดไหน พี่น้องเนี่ยลี โหสิบพี่ลีชิงหยุน ช่างน่าเสียดายนักที่พวกเราไม่อาจปกป้องเจ้าได้ ฮ่าฮ่าไม่มีปัญหา ถ้าหากพวกท่านไม่รีบหนีในตอนนั้น มันก็คงจะเป็นการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ลากเทวะนั่นไม่ได้หายไปแล้วใช่หรือไม่ ลากเทวะมันยังคงอยู่กับข้า ต้องขอบคุณศิษย์พี่หลีชิงหยุน เจ้าทำได้ยังไงกัน โห นั่นไม่ใช่นายน้อยกูเฮงหรอกหรือ ทำไมท่านถึงได้ออกมาจากตำหนักวิญญาณกันเล่า หลีชิงหยุน เนี่ยหลีจำเอาไว้เลยนะพวกเจ้า ข้าจะต้องเอาคืนพวกเจ้าอย่างแน่นอน คำพูดของท่านช่างรุนแรงนักนายน้อยกู เราจะไปทำอะไรท่านได้ยังไง เหตุใดท่านจึงกล่าววาจาโหดร้ายเช่นนี้ออกมาได้ ฮึ อย่าได้ใจไปนัก ระวังตัวให้ดีเถอะพวกแก พวกเราไปกันเถอะ ดูเหมือนว่ามันจะมีราวๆสี่ร้อยคนเลยนะ <laughs> ดูเหมือนว่ามันจะทำให้กูเฮงทนทุกข์ไปอีกนานเลยนะ ไปกันเถอะสิบพี่หลีชิงหยุนไปยังบ้านของท่านกัน เราจะไปแบ่งหินวิญญาณกันที่นั่น ตกลง ฮึมีบางคนมาเคาะประตูอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่ามีสาวน้อยน่ารักมาหาเสี่ยวอยู่กลางค่ำกลางคืนแบบนี้ ฮึหลงยูหยินทำไมเจ้าแต่งตัวเช่นนี้กัน ท่านอาจารย์ท่านช่วยเปิดเส้นลมปราณให้ข้าได้หรือไม่ข้าได้ยินว่าท่านกลับมาแล้วข้าเลยรีบมาที่นี่ นี่เจ้ารีบขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ แน่นอนข้าอยากรู้ว่าข้ามีศักยภาพขนาดไหนกันข้าจะรู้สึกเช่นไรหลังจากที่ข้าได้เปิดเส้นลมปราณทั้งหมดแล้ว ก็ได้เงินเข้ามาข้างในเลย ตกลง ข้าได้ส่งข้อความไปให้ผู้รับใช้คนเก่าๆของท่านพ่อ เพื่อที่ข้าจะแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งประมุขของตระกูล ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ยังไงก็ตามท่านอาจารย์ ข้ามีคำถามบางอย่างเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของท่าน หลงยู่หยินไม่เคยอยู่ในห้องสองต่อสองกับบุรุษในตอนกลางคืนมาก่อน ดังนั้นนางก็เลยค่อนข้างกังวล ถอดเสื้อของเจ้าออกซะ ฮะ ถ้าหากเจ้าไม่ถอดเสื้อเงินข้าจะฝังเข็มให้เจ้าได้ยังไงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก็พอแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ตกลง มันจะเจ็บหน่อยนะ ยังไงก็อดทนไว้แล้วกัน เจ็บอย่างนั้นเหรอ ตัวข้านั้นมีสายเลือดมังกร แม้แต่อาวุธก็ยากนักที่จะทำให้ข้ารู้สึกเจ็บได้ เออ อย่าขยับนะ เลือดของข้ามีพลังซ่อนเร้นไว้มากมายขนาดนี้เชียวหรือ ฮ่าฮ่านี่มันแค่เข็มแรกนะ เฮ้อข้าได้ฝังเข็มในจุดลมปราณสำคัญของเจ้าด้วยเข็มทองคำแล้ว สายเลือดมังกรของเจ้าก็คงจะเริ่มตื่นขึ้น และเมื่อมันตื่นขึ้น พลังของเจ้าก็จะหลั่งไหลไปทั่วเส้นลมปราณทั้งหมด จงเพ่งสมาธิไปที่การฝึกตนซะ ตกลง การฝังเข็มมันค่อนข้างจะยาวนาน ข้าเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วสิ เฮ้ย บ้าเอ้ย นี่เจ้าทำให้ข้าตกใจนะ นี่เจ้าใช้ skill อะไรกันมาโผล่ต่อหน้าข้าโดยที่ข้าไม่สามารถรู้สึกตัวได้เลย ฮึ หืม เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ หรือว่านายออกไปโลกภายนอกแล้วก็ถูกใครฆ่ามาอีกแล้ว เจ้าทำอย่างนี้เจ้ามันไม่คู่ควรกับหนิงเอ๋อฮะเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมเจ้าถึงพูดถึงหนิงเอ๋อ เจ้าก็รู้ดีอยู่แก่ใจ เดี๋ยวนะเรื่องของหลงยู่หยินอย่างนั้นเหรอมันมันเกิดอะไรมันผิดตรงไหนกัน เดี๋ยวฟังข้าก่อนสิ เฮ้อดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของข้ากับหลงยู่หยิน แถมเขาก็ยังพูดถึงเสี่ยวนิงเอ๋อด้วย ในชาติที่แล้วนิงเอ๋อก็นับเป็นภรรยาของข้า เดี๋ยวไม่ใช่สิทำไมเสี่ยวอยู่ถึงต้องมาแคร์อะไรแบบนี้ด้วย หรือว่าเสี่ยวอยู่จะสนใจในตัวหลงยู่ยิน แต่ว่าพวกเขารู้จักกันอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าหากไม่ใช่หลงยู่ยิน หรือว่าอาจจะเป็นข้า ไม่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 นี่มันเป็นไปไม่ได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา นี่มัน ดูเหมือนว่าฝั่งของหลงยู่หยินจะเรียบร้อยแล้วสินะ จากออร่าของนางตอนนี้นางก็ควรอยู่ในขั้นชะตาที่ห้าแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น การฝึกตนของนางในอนาคต ก็คงจะพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด หลงยู่หยินข้าจะเข้าไปแล้วนะ เฮ้ย เออ เสื้อผ้าของนางฉีกขาดหมดเลย ข้า ข้าขอโทษ เออท่านอาจารย์ หลงยู่หยิน เส้นลมปราณของเจ้าเปิดหมดแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เส้นลมปราณของข้าเปิดหมดแล้ว ดีเลย เมื่อเจ้าไปถึงบ้านจงทำให้การฝึกตนของเจ้าเสถียรขึ้นอีกหน่อย การฝึกตนของเจ้าจะต้องพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดแน่นอน ตอนนี้การฝึกตนของเจ้า ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ข้านั้นไม่มีความสามารถพอจะเป็นอาจารย์ของเจ้าได้แล้ว ไม่ ท่านได้เป็นอาจารย์ของข้าแล้ว ไม่ว่ายังไง ท่านก็ยังเป็นอาจารย์ของข้า ฮ่าฮ่า ข้าแค่ล้อเล่นนะ ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว เจ้าควรรีบกลับไปนะ ถ้าหากมีใครบางคนเห็นเจ้าดึกๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะคิดยังไงกันบ้าง เช่นนั้น ท่านอาจารย์ไว้ข้าจะกลับมาอีกนะ นี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่นางมาที่นี่ แถมเสี่ยวอยู่ก็ได้เข้าใจผิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าหากว่านางมาที่นี่ดึกๆอีกครั้ง ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างหลงยู่หยิน คืนนี้เจ้าไปไหนมา นี่เจ้ากล้าสะกดรอยตามข้ามาเหรอ ฮึข้าจะไปไหนมา มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า ถ้าหากเจ้าตามข้ามาอีก ก็อย่ามาโทษข้าที่ต้องหยาบคายก็แล้วกัน หลงยู่หยิน ข้านั้นดูออกแล้วว่าเจ้าเป็นคนยังไง ข้างในตัวเจ้านั้นมันก็แค่นางเพศยา เจ้ากล้าไปหาชายอื่นในช่วงกลางดึกเช่นนี้ เจ้ามันช่างไร้ยางอายยิ่งนัก นี่เจ้าพูดอะไรออกมานะ ลองพูดมันอีกครั้งสิ หลงยูหยินข้าจะด่าเจ้าแล้วมันยังไง อย่าลืมนะว่าข้าเป็นคู่หมั้นของเจ้า หากเจ้าไม่จริงใจเช่นนี้ข้าจะฆ่าผู้ชายของเจ้าไม่ช้ากว่าเร็วนี้แน่ เจ้าขยะ เจ้าน่ะเหรอจะมาเป็นคู่หมั้นของข้า เจ้าคิดว่าเจ้ามีตระกูลสนับสนุนแล้วมันยังไงอย่างนั้นเหรอ คนอ่อนแอเช่นเจ้าไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่หมั้นของข้า เออ เออ นายน้อยนายน้อยท่านเป็นอะไรหรือเปล่า การฝึกตนของข้าในตอนนี้มันช้ามาก ขนาดหลงยู่หยินยังอยู่ในระดับห้าชะตาแล้วข้าจะยอมแพ้พวกเขาไม่ได้ โชคดีที่ในตอนนี้ศาสตร์เทพเริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต่อจากนี้ฉันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณของหินวิญญาณอีกต่อไป ส่วนพี่สาวยู่หยานนั้น ในตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าระดับการบ่มเพาะของนางไปถึงขั้นไหน เปลวเพลิงสีทองของนางนั้นสว่างไสวยิ่งกว่าตอนที่นางเป็นเทพอัคคีซะอีก ตอนนี้อย่าไปรบกวนนางดีกว่า ไปดูเจ้าจินตานดีกว่าว่าตอนนี้มันทำอะไรอยู่ เจ้านี่เอาแต่กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ข้าควรพามันออกไปเดินเล่นข้างนอกสักพักไหมนะ แต่เจ้านี่มันก็โตไวจริงๆ แต่ก่อนมันเล็กกว่านี้มากเลย จินตานงั้นข้าจะฝึกตนเป็นสหายเจ้าเอง ในตอนนี้เรามีสาเทพเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ต้องคิดมากในการใช้หินวิญญาณอีกต่อไป เพียงแค่แก่นแท้หินวิญญาณอันเดียวก็เทียบเท่ากับหินวิญญาณนับพันก้อน มาดูกันว่ามันจะใช้เวลาเร็วแค่ไหนในการรักษาชะตาวิญญาณดวงที่สามของข้า ฮึเพียงแค่สามก้อนก็สามารถรักษาได้แล้ว เยี่ยมไปเลยงั้นก็ใช้มันอีก ห้าวันต่อมา เนี่ยลีระดับชะตาสวรรค์ระดับสี่ ฮะสีดำหรือ นี่มันยิ่งแปลกขึ้นไปทุกทีต่อไปจะเป็นสีอะไรนะ <laughs> ในที่สุดกองกำลังอสูรของเราก็ได้ยึดสาเทพสาแรกได้ สิ่งนี้มันจะช่วยสร้างรากฐานให้กับเราในโลกภายนอก ด้วยสิ่งนี้เราจะสามารถดึงดูดผู้คนที่แข็งแกร่งขึ้นได้ แต่ว่าสาเทพระดับต่ำจะสามารถดึงดูดผู้แข็งแกร่งได้ด้วยเหรอ เกรดของสาเทพนั้นมันก็แค่แบ่งปริมาณการผลิตหินวิญญาณเท่านั้น แล้วอะไรที่เราต้องการล่ะ เงินใช่ไหมล่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ด้วยสาเทพนี้กองกำลังของเราจะมีฐานทัพที่โลกภายนอก ทุกคนเรามาฝึกตนที่นี่กันเถอะ เยี่ยมไปเลย ตกลง ฝึกยุทธกันจริงๆปะเนี่ย นายน้อยเปยนายน้อยเปย มีกองกำลังที่เรียกตัวเองว่ากองกำลังหยกบรรพการจะมาเข้าร่วมกับพวกเราครับ กองกำลังหยกบรรพการ ความเป็นมาของพวกเขาเป็นเช่นไรกัน ก็แค่กองกำลังเล็กๆที่มีอยู่ในโลกภายนอกน่ะ มีกำลังคนไม่ถึงหกสิบคน พวกเขาทั้งหมดอยู่ในระดับชะตาสวรรค์ แล้วก็ไม่มีเส้นสายกับกองกำลังใดๆ ถือว่าเป็นกองกำลังที่ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ สุดยอด นายนี่มันก็รู้เยอะเหมือนกันนะ กูเปย แล้วเจ้าได้ถามพวกเขาหรือเปล่า ว่าทำไมเขาถึงอยากเข้าร่วมกับพวกเรา พวกเขาบอกว่าการอยู่ที่โลกภายนอกมันช่างยากลำบากสำหรับพวกเขา พวกเขาพยายามที่จะเข้าร่วมกับกองกำลังใหญ่ๆ แต่ว่าพวกเขาอ่อนแอมากจึงไม่มีใครรับเขาเข้าร่วม แต่หลังจากได้ยินว่านายน้อยเป่ยตั้งกองกำลังเป็นของตัวเอง พวกเขาจึงรีบมาพบท่านในทันที อ่อนแออย่างนั้นเหรอ นี่เราควรรับพวกเขามาไหมเนี่ย แน่นอน ที่กองกำลังอื่นไม่รับพวกเขาเป็นเพราะว่า พวกเขาคิดว่ามันเปลืองค่าใช้จ่าย แต่ว่าเราไม่เหมือนกัน กองกำลังของพวกเราไม่มีปัญหาทางการเงิน ให้พวกเขาเข้ามา ฝาก subscribe ไลค์แชร์ทั้งช่องเก่าและช่องสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ